สวัสดีครับ ผมเปลวนะครับ จาก Channel Thepboonnum Studio นะครับผมคลิปนี้ก็มาอีกแล้วครับ กับการรีวิวหูฟังไร้สายยี่ห้อ Lenovo นะครับก็เป็นยี่ห้อที่ผมค่อนข้างชอบนะค่อนข้างเป็นหูฟังที่คุ้มราคาดีพอสมควรเลยนะครับโอเค ก่อนอื่นก่อนใดผมจะบอกก่อนว่า หูฟัง Lenovo ตัวเก่าๆที่ผมเคยทำรีวิวไว้นะครับยังใช้งานได้อยู่นะ และผมก็ยังใช้อยู่ก็คือ แอล พี แปดสิบ แล้วก็ แอล พี สี่สิบ ธรรมดานะครับเนี่ยก็ยังมีอยู่นะครับแล้วก็ไม่ได้เจอปัญหาใช้งานดังข้างหนึ่งไม่ดังข้างหนึ่งอันนี้ผมไม่เจอจริงๆนะที่ต้องบอกเอาไว้ก่อนนะครับแต่ว่าเหมือนผมจะเริ่มเจอวิธีการแก้ไขแล้วเดี๋ยวจะทำคลิปแยกออกมาให้เพื่อนๆได้ดูแล้วกันนะครับเผื่อใครที่ซื้อตามผมแล้วผมก็จะได้เหมือนมีได้มีส่วนช่วยอะไรได้บ้างนะครับแต่ว่าได้ไม่ได้ก็ลองดูกันอีกทีนะครับส่วนตัวนี้นะครับก็ตามชื่อคลิปครับแต่ว่าผมจะอ่านชื่อยาวๆให้ฟังนะครับมันชื่อ หูฟัง Lenovo Think Plus Live Pods แอล พี สี่สิบ Pro นะครับหรือว่า สี่สิบ Pro แล้วแต่จะเรียกกันชื่อยาวมากนะครับโอเคเรียกสั้นๆว่า แอล พี สี่สิบ Pro แล้วกันนะครับหูฟังตัวนี้ผมก็จะบอกไว้เลยว่าเดี๋ยวถ้ารีวิวเสร็จแล้วก็จะขายเลยนะครับราคาถูกลงกว่าเยอะแน่นอนนะครับแล้วก็รวมส่งอะไรให้เรียบร้อยเลยนะครับถ้าใครสนใจก็เดี๋ยวรอดูท้ายคลิปว่าราคาเท่าไหร่นะครับและ ก็กดไปที่ลิงก์ Facebook ส่วนตัวของผมเพื่อเข้าไปติดต่อทางแชทนะครับว่าอยากได้หูฟังตัวนี้อะไรก็ว่าไปนะครับใครทักมาก่อนก็ได้ก่อนแล้วกันนะครับโอเคหูฟังตัวนี้เนี่ย ตอนที่ผมสั่งมาเนี่ยผมรอประมาณเกือบอาทิตย์หนึ่งนะครับนะผมอยู่ภูเก็ตนี่แหละจะเลยนานขึ้นไปอีกนิดนึงนะครับแต่ว่าเมื่อเริ่มแกะซองแกะอะไรออกมาแล้วเนี่ยนะครับเอ่อหีบห่อเขาบรรจุค่อนข้างดีนะครับแล้วก็แทบจะไม่มีรอยยุบรอยบุบรอยขาดอะไรของกล่องเลย ถือว่าห่อมาอย่างดีเรียบร้อยมากเลยเนี่ย จากที่ดูตัวกล่องเนี่ยภาพรวมของกล่องนะครับเวลาเราแกะออกมาดูเนี่ยด้านหน้าก็จะมีเป็นโลโก้ใช่ไหมชื่อยาวๆ Think Plus นู่นนี่นั่น แล้วก็จะมีตัวรูปหูฟังนะครับ ซึ่งถือว่าสกรีนมาค่อนข้างดีนะ ถือว่าโอเคนะ ดูดูดีเลยนะเป็นสีดำนะอ่าแต่สีที่ผมสั่งมาเป็นสีเขียวมิ้นท์นะครับ แล้วก็จะมีแบชนะครับ เป็นโลโก้ Lenovo สีแดงอันนี้สวยอยู่แล้ว เป็นโลโก้ประจำตัวของเขานะครับ จะเป็นสีแดง Lenovo นะครับ แล้วก็ด้านข้างกล่องก็จะมีเขียนว่าเป็น Think Plus นะครับ แล้วก็อีกด้านนึงก็จะเป็นฟังก์ชันเป็นไฮไลท์นะว่าแบบเอ้ยสวมใส่สบายนะรองรับการโทรศัพท์ไร้สายนะครับ แบตเตอรี่อยู่ได้นานนะครับ แล้วก็เป็นการสั่งงานด้วยการแตะหรือว่าการ Touch Control นั่นเองนะครับ ส่วนด้านหลังก็จะเป็นสเปคเรื่องของแบตเตอรี่ต่างๆของตัวหูฟังแล้วก็แบตเตอรี่ของตัวกล่องนะครับ เวลาเราแกะกล่องมาปุ๊บเนี่ยในกล่องเราก็จะเจอตัวเหมือนป้ายกระดาษสามเหลี่ยมเล็กๆอ่ะบางทีมันก็กระเด็นออกมาเลยนะ เป็นป้ายแบบบอกว่าได้ผ่านการ คิว ซี คุณภาพมาแล้วตรวจสอบมาแล้วนู่นนี่นั่นนะครับ แล้วก็จะมีใบคู่มือซึ่งเป็นภาษาจีนและภาษาอังกฤษนะครับ และสายชาร์จจะเป็นสายชาร์จสั้นๆให้มาสีดำนะครับเป็น Type C to Type A นะครับผม แล้วก็สุดท้ายแน่นอนครับ ไอ้ตรงแผงพลาสติกเนี่ยมันก็จะใส่ตัวหูฟังสองข้างแยกมาจากตัวกล่องนะครับ ตัวกล่องก็จะห่อพลาสติกเอาไว้ต่างหากอีกทีหนึ่งนะครับ เวลาเราใช้งานเบื้องต้นอันดับแรกเลยคุณแกะออกมาจากกล่องเนี่ย คุณต้องเอาตัวหูฟังใส่เข้าไปในกล่องชาร์จเลยนะครับ เพื่อให้มีการกระตุ้นไฟมีการ activate ตัวหูฟังขึ้นมานะครับ แล้วก็จะได้เช็คได้ว่ามีแบตเตอรี่อะไรหรือเปล่านะครับเวลาใช้งานคุณจะได้ไม่ตกใจว่าเฮ้ยหูฟังมันเสียหรือเปล่าวะบางทีอาจจะมีบางตัวที่อาจจะแบบแบตหมดก่อนก็ได้เลยประมาณนี้นะครับ แต่โอเค แล้วเราจะดูยังไงว่ามีแบตไหมอะไรยังไงไหมกล่องชาร์จมีไฟหรือเปล่าตัวหูฟังมีไฟอะไรหรือเปล่านะครับมันจะมีการดูที่ไฟแสดงสถานะนะครับทั้งที่ตัวกล่องก็จะมีเหมือนกันก็จะเป็นตัวจุดดำๆอยู่ข้างใต้ตรงนี้นะครับ แล้วก็จะมีไฟนะครับอยู่ที่ตัวก้านหูฟังตรงด้านบนๆนะครับ ข้างละดวงนะครับอันดับแรกก่อนตัวกล่องก่อนถ้าตัวกล่องเนี่ยมันมีไฟที่จะชาร์จให้หูฟังเนี่ย จะขึ้นเป็นไฟสีเขียวค้างเอาไว้หมายความว่ากล่องกำลังชาร์จไฟให้หูฟังอยู่นะครับ แต่ถ้าเกิดตัวกล่องเนี่ยไม่ว่ามันจะชาร์จไฟอยู่หรือไม่หรือว่ามันตั้งอยู่เฉยๆก็ตามแต่เนี่ยถ้าเกิดแบตมันจะหมด มันจะเป็นไฟสีเขียวเหมือนเดิมนะครับแต่มันจะเป็นไฟกระพริบ ให้คุณเห็นว่าเฮ้ยแบตใกล้หมดแล้วนะอะไรประมาณนี้นะครับผม แล้วถ้าเราเอาไปเสียบสายชาร์จ Type C ปุ๊บเวลาชาร์จไฟฟังดีๆนะถ้าไฟเข้าปกติ ตัวกล่องจะเป็นไฟสีแดงแทนและก็กระพริบกระพริบกระพริบนั่นคือกำลังรับไฟเข้าไปอยู่กล่องยังชาร์จไฟอยู่เมื่อไหร่ที่แบตเตอรี่ตัวกล่องเต็มแล้ว แต่สายยังเสียบอยู่ ไฟสีแดงก็จะค้างไว้เฉยๆเป็นการบอกว่าอันเนี้ยกล่องชาร์จเต็มเรียบร้อยแล้วคุณก็ถอดออกจะค่อนข้างแปลกนิดนึงนะสีแดงมันดูเหมือนอะไรที่ยังไม่เต็มใช่ไหมสีเขียวมันดูเหมือนน่าจะเต็มมากกว่าแต่ว่า Lenovo เขาใช้แบบนี้ก็เอาแบบนี้แล้วกันหลายๆรุ่นก็เป็นอย่างนั้นนะครับสีแดงค้างไว้คือกล่องแบตเต็มแล้วนะครับโอเคนะคราวนี้ ในหูฟังเองเนี่ยเวลา มัน เพิ่งใส่เข้าไปแล้วมันต้องการที่จะชาร์จไฟอยู่หรือเราไม่แน่ใจว่าไฟมันได้ชาร์จที่ให้หูฟังหรือเปล่าหลังจากเราใช้งานเนี่ย ถ้าเกิดไฟสีขาวขึ้นค้างเอาไว้ที่ตัวหูฟังนะครับขึ้นค้างไว้นะแสดงว่าหูฟังกำลังกินไฟได้อยู่นะครับกำลังรับไฟจากกล่องอยู่ นะครับผมถ้าเมื่อไหร่ที่ไฟขาวขึ้นแล้วสักพักหนึ่งไฟมันหายไปแล้วเวลาคุณเปิดฝาดูเนี่ยถ้าไฟสีขาวหายไปแล้วปุ๊บแสดงว่าตัวหูฟังเนี่ยแบตเตอรี่เต็มเรียบร้อยแล้วนะครับพร้อมจะใช้งานต่อไปแล้ว คราวนี้ถ้าเราดึงหูฟังมาข้างนอกนะครับไฟสีขาวก็จะกระพริบนะครับไฟสีขาวก็จะกระพริบเพื่อเป็นการ ทำการเตรียมตัว pairing นะครับหรือว่าเตรียมตัวเชื่อมต่อกับโทรศัพท์ของเรานั่นเองนะครับนะอ่าคราวนี้มาพูดถึงการเชื่อมต่อบ้างนะครับ เวลาเชื่อมต่อครั้งแรกเลยเนี่ยให้เราดึงหูฟังมาจากกล่อง คือหลังจากที่ใส่ไปแล้วนะพอเราจะเชื่อมต่อครั้งแรกปุ๊บให้ดึงหูฟังมาจากกล่องสองข้างครับแล้วก็เข้าไปใน setting Bluetooth ของมือถือเรานะครับใช้ได้ทั้ง iPhone แล้วก็ Android เลยนะครับนะแม้แต่คอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊กเองก็ใช้ได้นะครับ กดเชื่อมต่อเข้าไปนะครับชื่อมันจะขึ้นมาเป็นภาษาจีนก่อนแล้วก็มีเขียนว่า lp forty Pro นั่นแหละคุณก็กดเลือกไปแป๊บเดียวก็เชื่อมต่อได้แล้วครับถ้าไม่มีอะไรเสียหายเนี่ยมันจะเชื่อมต่อได้เร็วมากเลยก็ถือว่า สมบูรณ์แบบนะถ้าเราใส่หูฟังฟังไปด้วยเนี่ยเสียงเชื่อมต่อระหว่างตัวหูฟังเองแล้วก็ สิ่งที่เชื่อมต่อกับตัวมือถือเราเนี่ยมันจะมีเสียงตุ้งตุ้งตึ้งแบบเสียงน่ารักอ่ะเออซึ่งผมชอบนะผมเกลียดเสียงที่แบบ อะไรนะ ready to pair หรืออะไรประมาณนั้นแบบเป็นเสียงภาษาแบบเสียงพูดอะซึ่งผมไม่ค่อยชอบเลยนะครับแล้วไอ้ Lenovo ตัวนี้ทำเป็นเสียงแบบตุ้งอะไรเงี้ยดูเป็นเสียงที่น่ารักดีนะครับไม่ค่อยน่ารำคาญเท่าไหร่นะครับอืม นี่คือการเชื่อมต่อนะครับ ในกรณีที่เราใช้หูฟังมานานๆแล้วยังไม่ได้ใส่เข้าไปในกล่องแล้วเหมือนแบตมันจะหมดแล้วเนี่ยนะครับ เเขาบอกว่ามันจะมีไฟแสดงสีขาวเนี่ยกระพริบปุ๊บทุกๆสองนาที นะครับแล้วก็รู้สึกว่าถ้าที่ผมจำได้เนี่ยผมใช้จนแบตใกล้หมดเนี่ยมันจะมีเสียงดังตึกตึกเตือนเตือนในหูฟังดีด้วยอีกทีนึงด้วยนะว่าเออแบตมันใกล้จะหมดแล้ว นะผมก็ต้องเอาไปชาร์จไว้นะครับ อ่าอะไรประมาณนี้นี่คือเรื่องของการเช็คไฟสถานะแล้วก็การเชื่อมต่อนะครับผมย้อนกลับมาดูเรื่องดีไซน์หน่อยนะครับผมค่อนข้างชอบนะคือหนึ่งมันเป็นหูฟังที่มีก้านที่ไม่ยาวมากนะครับและไอ้ตรงก้านเนี่ยจะไม่เหมือนพวก แอล พี แปดสิบ นะครับหรือ แอล พี สี่สิบ ธรรมดาที่ สั่งงานในการบีบที่ก้านซึ่งซึ่งผมรู้สึกว่ามันไม่ได้เสถียรขนาดนั้นนะครับนึกออกไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยการที่คุณเอาก้านไว้ให้จับถือมันดีกว่าเยอะมันไม่ต้องกลัวลั่นเพราะการสั่งงานเนี่ยมันจะไปอยู่ตรงนี้นะครับไปอยู่ตรงสันตรงนี้ซึ่งมันเอาไว้ให้เราเนี่ยแตะสั่งงานนะมันจะมันมันจะค่อนข้างทำเป็นสันให้เรารู้สึกได้ง่ายว่าอันนี้แตะแตะง่ายๆตรงนี้นะครับอ่าแล้วก็เนี่ยเห็นไหมการดีไซน์ต่างๆมันสวยงามมากแล้วก็สิ่งที่มันต่างชัดเจนจาก แอล พี สี่สิบ ธรรมดานะครับก็คือตัว Pro มันจะมีเหมือนเป็นยางหุ้มรอบๆรอบๆเนี่ยรอบๆเนี่ยไอ้ตรงที่เป็นจุกเข้าไปเนี่ยมันจะไม่ใช่พลาสติกล้วนๆแล้วมันจะเป็นเหมือนเป็นยางซึ่งยางเนี่ยที่ผมจับเนี่ยก็ไม่ได้คุณภาพสูงอะไรมากแต่ก็รู้สึกว่าเออมันใส่แล้วทำให้เราไม่เจ็บหูสำหรับบางคนอาจจะรู้สึกไม่เจ็บหูมันจะมีความนุ่มมากขึ้นแล้วก็ใส่สบายและเมื่อใส่เข้าไปแล้วรู้สึกว่าเออมันไม่มันไม่อึดอัดด้วยนะมันเป็นยางก็จริงแต่มันไม่อึดอัดมันแค่ทำให้เหมือนกับว่ามันช่วยยึดเกาะหูของเราให้ไม่หลุดง่ายเวลาเราไปวิ่ง อะไรเงี้ย คือตัว แอล พี สี่สิบ ธรรมดาเนี่ยอาจจะเหมาะกับการที่ไว้ใส่ฟังเพลงอยู่กับบ้านมากกว่าแต่ถ้าตัวเนี้ยเหมือนเหมือนกับว่าเฮ้ยก็ยังไม่ใส่ถึงขั้นอึดอัดเป็นจุกยางใหญ่ๆแบบนั้นแต่ก็ยังสามารถเอาไปแบบเออวิ่งอะไรได้บ้างจ็อกกิ้งได้บ้างอะไรเงี้ยแล้วมันจะป้องกันการหลุดหล่นอะไรได้ได้ดีมากขึ้นนะครับอ่า แล้วก็ ถือว่าโอเคดีแต่ก็ต้องยอมรับว่าถึงด้วยความเป็นยางเนี่ยถึงแม้จะเป็นยางเล็กๆเนี่ยเวลาใส่เข้าไปปุ๊บเนี่ยมันจะมีการกันเสียงจากด้านนอกเพิ่มขึ้นนิดนึงนะอ่าเผื่อใครเผื่อใครไม่ชอบบอกก่อนเผื่อใครยังคงชอบลักษณะที่เป็น earbud ล้วนๆแห้งๆเหมือนเหมือนตัว สี่สิบ ธรรมดาเงี้ยบางคนอาจจะชอบแบบนี้มากกว่าที่มันเป็นพลาสติกไปเลยอย่างเงี้ยมันจะรู้สึกไม่ค่อยอึดอัดใช่ไหมแต่ว่าถ้าเป็นตัว สี่สิบ Pro เนี่ยมันจะรู้สึกว่ากระชับขึ้นแต่ก็จะมีการเหมือนลดทอนเสียงข้างนอกนิดนึงนะแต่ก็ย้ำว่าไม่อึดอัดนะครับเวลาใส่เฉยๆเวลาไม่เปิดเพลงก็รู้สึกไม่อึดอัดเหมือนพวกหูฟังที่เป็น ear in-ear จุกยางอันนั้นพวกนั้นอึดอัดแน่นอนถ้าเราไม่เปิดเพลงฟังหรือดูอะไรนะครับคราวนี้ตัวกล่องเองก็มีดีไซน์ที่สวยขึ้นโลโก้มีทั้งด้านหน้าด้านหลังด้านหน้าที่เป็นบานพับฝาเปิดเนี่ยจะเป็นเขียนว่า Think Plus นะครับแต่ถ้าด้านหลังก็จะเป็นโลโก้ Lenovo ให้แบบนี้ก็หันไปทางไหนก็เจอ branding ของเขานะครับบานพับเองเนี่ยผมรู้สึกว่าก็ค่อนข้างไม่ได้ดูแข็งแรงอะไรเวอร์วังอะไรงานแต่ว่าก็ถือว่าใช้ได้นะครับอ่ามันก็จะมีความโคลงเคลงนิดหน่อยนะครับคุณเขย่านิดเดียวมันอาจจะแบบปิดลงมาได้เหมือนกันนะครับแต่ว่าอะไรที่ปิดลงไปแล้วปุ๊บงับไปแล้วเนี่ยเวลาคุณอยู่ใส่ในกระเป๋าอะไรเงี้ยคุณไม่ต้องกลัวว่าแบบจะเกิดเหตุการณ์แบบฝาจะหลุดออกมาเองฝาจะอ้าออกมาอันนี้ไม่มีอันนี้ผมรู้สึกเออก็ Lenovo ทำตรงนี้ได้ดีนะครับแม้ว่าตัวฝามันอาจจะไม่ดูแข็งแรงในขนาดนั้นนะครับน้ำหนักเวลาใส่เข้าไปรู้สึกว่าไม่หนักเลยนะครับไม่ได้รู้สึกอะไร ที่แบบหนักหูล้าหูเลยแล้วครับแล้วก็ถือในมือก็ไม่รู้สึกว่าหนักนะครับตัวกล่องเองก็เบาๆนะครับแต่ก็ถือว่าตัวกล่อง แอล พี สี่สิบ Pro จะมีน้ำหนักที่ดีกว่า แอล พี สี่สิบ ธรรมดานะผมผมรู้สึกอย่างนั้นไม่รู้ผมคิดเองหรือเปล่านะผมรู้สึกว่าภาพรวมเวลาใส่หูฟังเขาเก็บเข้าไปในกล่องเรียบร้อยแล้วนะเวลาจับถือเนี่ยเราจะรู้สึกได้เลยว่า แอล พี สี่สิบ Pro มีคุณภาพที่ดูพรีเมียมกว่า สี่สิบ ธรรมดานิดนึงนะครับอ่าอันนี้ก็แจ้งให้ทราบก่อนเบื้องต้นนะครับโอเคมาคุยกันเรื่องของการสั่งงานนะครับถ้าเราใส่หูฟังเข้าไปนะครับ สองข้าง ผมชอบมากเลยการสั่งงานเนี่ยครบค่อนข้างที่จะครบครันเลยนะครับใส่เข้าไปปุ๊บเนี่ย แตะข้างขวาข้างขวาของตัวเราเองนะหนึ่งครั้งเนี่ย เป็นการเพิ่มเสียงแตะข้างซ้ายหนึ่งครั้งเป็นการลดเสียงสิ่งนี้มันดีไงมันดีตรงที่ว่าถ้าเราแตะอะไรที่มันหนึ่งครั้งเนี่ยมันเป็นมันเป็นแค่การเพิ่มเสียงกับลดเสียงเนี่ยเราไม่ต้องกลัวว่าอยู่ดีเพลงจะลั่นขึ้นมาหรือเพลงจะดับหายไปเออนั่นคือสิ่งที่ดีนะครับแล้วก็ถ้าเราอยากจะ play pause ก็คือว่าคือจะเล่นหรือจะหยุดคลิปหยุดเพลงเนี่ยอ่าแล้วก็แตะสองครั้งแทนจะเปลี่ยนเป็นการแตะสองครั้งปุ๊บปุ๊บ อันนี้ก็ปุ๊บปุ๊บอะไรเงี้ยนะครับอ่าก็ถือว่าเป็นคำสั่งที่น่าสนใจเลยนะครับถ้าคุณอยากจะฟังเพลงแล้วเปลี่ยนเพลงถัดไปให้คุณแตะข้างขวาสามครั้งปุ๊บปุ๊บปุ๊บก็จะเป็นเพลงถัดไปถ้าคุณอยากจะฟังเพลง ก่อนหน้านั้นหรือว่าถอยกลับไปต้นเพลงในขณะที่เพลงเล่นมาสักพักนึงแล้วเนี่ยให้คุณแตะข้างซ้ายสามครั้งปุ๊บปุ๊บปุ๊บมันก็จะขยับมาที่ต้นเพลงถ้าคุณแตะสามครั้งอีกปุ๊บปุ๊บปุ๊บมันก็จะถอยไปหาเพลงก่อนหน้านั้นเลยนะครับหรือว่าคลิปวิดีโอก่อนหน้านั้นนะครับผมในส่วนของแตะค้างก็มีเหมือนกันนะครับในกรณีที่ ไม่ได้มีสายโทรศัพท์อะไรเข้านะถ้าคุณแตะค้างไว้ประมาณสองวิเนี่ยนะครับมันก็จะเป็นการเรียกผู้ช่วยพวก Siri หรือว่า Google Assistant ขึ้นมาข้างไหนก็ได้นะแตะค้างไว้สองประมาณสองวิสามวิมันก็จะเด้งขึ้นมาเพื่อรับคำสั่งและถ้ามันยังค้างอยู่คุณจะให้พวกผู้ช่วยนั้นหายไปคุณก็แตะค้างเอาไว้ประมาณสองวิสามวิ พวกนั้นก็จะเด้งกลับหายไปนะครับแต่กรณีที่มีการโทรศัพท์เข้ามานะครับถ้าคุณอยากจะรับสายแตะสองครั้งนะครับปุ๊บปุ๊บเพื่อเป็นการรับสายถ้าคุณอยากคุยอยู่แล้วมีสายเข้าซ้อนอย่างเงี้ยคุณอยากพักสายไว้ก่อนคุณก็แตะสองครั้งปุ๊บปุ๊บมันก็จะเป็นการไปรับอีกสายหนึ่งก็ให้อีกสายหนึ่งพักเอาไว้นะครับแต่ถ้าเกิดมีการโทรมาแล้วคุณอยากจะปฏิเสธสายนั้นเลยคุณก็กดค้างไว้ประมาณสองวิมันก็จะตัดสายออกไปไม่รับสาย นะครับนี่คือการใช้งานการสั่งงานนะครับผมซึ่งผมชอบนะผมว่าการใช้งานแบบนี้มันยืดหยุ่นมันเป็นมันครบครันดีนะครับอ่ามันทำให้เราไม่ต้องเอาหูฟังออกจากหูเวลาเราจะคุยกับใครอะไรบางทีนะอ่าแล้วก็ฟังก์ชันหนึ่งที่ผมผมรู้สึกว่าเออไม่มีก็ดีเหมือนกันมีก็ดีไม่มีก็ดีคือฟังก์ชันที่แบบถอดออกแล้วเพลงดับใส่เข้าแล้วเพลงเล่นอะไรเงี้ยคือบางทีเรารู้สึกว่าเราเราแค่แบบหยุดเพลงไปเลยแล้วก็ใส่หูฟังไว้เหมือนเดิมยังดีกว่ามันโอกาสเสี่ยงที่จะทำหูฟังหลุดจากมือบ้างแล้วบ้างแบบฮะอะไรนะบางทีหูฟังมันจะหลุดจากมือหรือว่าเราอยู่ข้างนอกอะไรเงี้ยนอกบ้านมันอาจจะหล่นตกท่ออะไรได้ซึ่งผมชอบแบบไม่มีมากกว่าเออที่แบบว่ามันอาจจะดูไม่ไฮเทคนะแบบเอ้ยใส่เข้าแล้วเพลงเล่นเลยถอดออกแล้วเพลงดับเงี้ยมันอาจจะดูไม่ไฮเทคแบบนั้นแต่ว่า ผมรู้สึกว่าไม่มีดีกว่าเออมันไม่ไม่ไม่รำคาญนะครับอะไรเงี้ยเนาะคราวนี้เรามาพูดถึงคุณภาพเสียงหรือว่าคุณภาพในการใช้งานในเรื่องของการดูคลิปดูวิดีโอหรือว่าจะดูหนังพวกใน Netflix เองหรือ Disney Plus ก็ตามแต่เนี่ย เฮ้ยเสียงใช้ได้นะผมใช้คำว่าใช้ได้แล้วกันไม่อาจจะเวอร์วังอลังการมากแต่ว่า มันดูแล้วมันไม่หน่วงแน่นอน อันนี้ผมบอกเลย confirm ไม่หน่วงนะครับ ใน YouTube ก็สบาย ในพวกคลิปต่างๆ ก็ดูสบาย ดูสนุกคอนเทนต์ไม่มีรู้สึกว่าแบบมันหน่วงปากหน่วงอะไรเงี้ย แม้แต่ใน Facebook เองผมก็ทึ่งนะ เมื่อก่อนเนี่ยเวลาเราดูคลิปใน Facebook ผมรู้สึกว่าเวลาดูด้วยหูฟังไร้สายมันจะมีความหน่วงกว่าเดิมนิดนึงนะครับ แต่ว่าดูเจ้าดูด้วยเจ้าหูฟังตัวนี้เนี่ยฟังเสียงอะไรก็ไม่หน่วงรู้สึกว่าดูแล้วก็สนุกดีนะครับ ดูแล้วเออมันเพลินดีสลับไปแอปไหนก็ดูเพลินดีนะครับเวลาดูพวกคอนเทนต์วิดีโอนะ คราวนี้คุณภาพเสียงในแง่ของการฟังเพลงบ้างดีกว่า ผมขอแยกเป็นแนวเพลงเลยแล้วกัน อย่างเช่น แนวเพลงเมทัลก่อนที่ผมชอบเพลงร็อกอย่างวง Slipknot เนี่ยอ่า Slipknot เนี่ยผมขอยกตัวอย่างเพลง Unsent แล้วกันอัลบั้มก่อนหน้านี้นะครับนะซึ่ง ผมรู้สึกฟังแล้วสนุกนะ คือผมผมบอกเลยว่าหูฟังตัวนี้เบสไม่ได้เยอะ ไม่ได้ลึกแน่นอน แต่เวลาฟังเพลงของ Slipknot เนี่ยผมรู้สึกว่าเบสมันมาชัดเหมือนกัน เสียงสายเบสกระทบกับ fret ดังจิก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 เนี่ยก็ก็ได้ยินชัดอ่ะเออแม้ว่าไม่ได้ลึกนะ ลูกไม่ได้ใหญ่แต่ได้ยินชัดนะครับ เสียงกระทบ fret ของมันแบบจึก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 ตามแบบสไตล์เบสชาวร็อกเนี่ย ก็ได้ยิน ภาพรวมของ sound design เสียงมิติอะไรแปลกๆ เสียง synth ต่างๆที่มันอยู่รอบๆเงี้ยก็ทำได้ค่อนข้างกว้าง มันจะมันจะไม่ได้เป็นหูฟังที่ใส่แล้วมิติแคบนะมันจะรู้สึกว่าอยู่ประมาณนี้ ซึ่งถือว่า ประทับใจเลยชอบนะครับกีตงกีตาร์เนี่ยก็เวลามันมีการแยก สอง ตัวซ้ายขวาเนี่ยมันก็ค่อนข้างฟังชัดเจนดีนะครับแล้วก็ภาพรวมเวลากีตาร์เล่น rhythm หนักๆพร้อมกับเบสพร้อมกับกลองกระเดื่องอะไรเนี่ย เออ ไม่รู้นะ อาจจะเป็นเฉพาะเพลงด้วยมั้งนะรู้สึกฟังแล้วชอบอะรู้สึกว่ามันฟังเป็นมวลใหญ่ๆดี เป็นมวลก้อนที่แข็งแรง แต่ไม่ได้มีอะไรฉูดฉาด อย่างที่บอกเบสไม่ได้ระเบิดบุ้ม ไม่ได้มีแหลมที่บาดนะครับ รู้สึกว่าค่อนข้างเสียงกำลังดี เสียงฟังดู เรียบร้อย แต่ก็สนุกยังมีความสนุกอยู่บ้างนะครับอืมนี่คือเรื่องของเพลงเมทัลเพลงร็อกหนักๆนะครับ ถ้าไปฟังเพลงอย่างพวกเพลงแบบ Kate Bush เพลงแบบยุค แปดสิบ ที่เข้ามา remaster ใหม่นะครับ ผมฟังแล้วเนี่ยคือเพลงยุค แปดสิบ มันจะมี sound บางอย่างที่น่าสนใจหลาย ๆ อย่าง แล้วหูฟังตัวเนี้ยมันมันแอบให้ความรู้สึกของเสียงที่มันเป็นความกระป๋องนิด ๆ เสียงออกแบบเหมือนเราฟังจากวิทยุนิดหน่อยอ่ะเออมันมันก็ไม่ได้เป็นข้อดีนะ แต่บังเอิญว่าพอถ้าเกิดฟังเพลงกับยุคเพลงยุค แปดสิบ หรือฟังเพลงแนวที่ทำดนตรีเหมือนยุค แปดสิบ อย่างเช่นวง Polycat อ่ะคุณจะรู้สึกว่าฟังกับหูฟังตัวเนี้ยรู้สึกดีเออเพราะว่ามันจะให้ความรู้สึกเหมือนมี sound ของความเป็นกล่องกล่องความเป็นวิทยุนิดๆอะไรเงี้ยนะครับไม่ได้แย่ขนาดแบบยุคโบราณนะ แต่ก็คือมันมีความเป็น sound อย่างนั้นอยู่อ่ะมันทำให้เวลาฟังเพลงยุค แปดสิบ อย่างของคุณ Kate Bush Running Up That Hill เนี่ยนะครับนะหรือว่าเพลงของแนวเหมือนวง Polycat อะไรเงี้ยหรือเพลงวงอะไรก็ตามที่ทำสไตล์ยุค แปดสิบ หรือว่าคุณเองที่ฟังเพลงเก่าๆยุค แปดสิบ เองเนี่ยคุณจะรู้สึกค่อนข้างชอบหูฟังตัวนี้สำหรับผมนะส่วนตัวนะเออ มิติเสียงก็เช่นเดิมครับก็ปกติไม่ได้กว้างเวอร์แล้วก็ไม่ได้แคบด้วยรู้สึกว่ากลางๆเลยแหละนะครับกลางๆเลยเสียงร้องเนี่ยเสียงร้องมันจะรู้สึกว่าไม่ได้ พุ่งออกมาข้างหน้านะครับ แล้วก็ในบางเพลงอาจจะมีเหมือนถอยหลังจมลงไปนิดนึงแต่ก็ยังได้ยินชัดอยู่ คือเสียงร้องเนี่ยรู้สึกเหมือนจะอยู่ตรงกลางชัดเจนมากเลยอ่ะ มันรู้สึกว่าแบ่งกับเครื่องดนตรีชัดเจน แต่ว่าก็จะมีความแบบไม่ได้ล้ำออกมาข้างหน้าเลยครับ จะอยู่แบบพอดี และจะมีบางเพลงที่เหมือนเสียงร้องเนี่ยเข้าถอยหลังจมลงไปนิดนึงนะครับสำหรับบางเพลงนะ แต่ก็ยังฟังรู้เรื่องฟังชัดเจนสนุกอยู่นะครับ โอเค แนวต่อไปก็เป็นแนวฮิปฮอปอันนี้ผมฟังเอาของคุณ Eminem แล้วกันนะครับนะเพลง Godzilla นะครับ ซึ่งมันก็จะมีท่อนแรปมีดนตรีเบสที่เป็นแบบเป็น beat แบบตุม ดูดูดุมดุมอะไรพวกนี้ซึ่งก็ค่อนข้างกระหึ่มดี เออผมก็คิดว่าแม้ว่ามันเบสไม่ใหญ่ ไม่ได้ไม่ได้เป็นหูฟังสายแบบสายเบสหนักแต่ก็ ก็รู้สึกว่าเออสนุกกับไอ้ดนตรีตรงที่เป็น rhythm เบสเป็น synth bass ตรงนั้นได้ดีอยู่นะครับ แล้วก็เสียงแรปเอ่อถ้าเป็นของแรป Eminem เนี่ยเสียงจะค่อนข้างอ่าอยู่ข้างหน้านิดนึงเออจะค่อนข้างพุ่งมานิดนึงนะ อ่าไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ชัดมากไม่ได้ Impact เข้าไปอย่างนี้ แต่รู้สึกว่า เออเสียงร้องเขาอาจจะเป็นการ mix ของเขาด้วยนะมันก็เลยเหมือนกับว่าล้ำมาข้างหน้านิดนึง แล้วก็ทำให้สนุกมากขึ้นเวลาฟังเขาแรปเวลาฟังเขา พ่นคำพ่นไฟออกมาเนี่ยนะครับนะส่วนท่อนที่เป็นท่อนฮุกที่มีท่อน clean ของคุณ Juice WRLD เนี่ยที่เป็นเสียงร้อง clean เพราะๆเป็นทำนองเมโลดี้เนี่ยก็อยู่พอดีเลยเอออยู่พอดีอยู่ในระนาบพอดีไม่ได้ล้ำหน้าดนตรีออกมา แล้วก็ ชัดเจนดีนะครับไม่ได้ฟังแย่นะครับ แล้วก็ความเป็นวิทยุความเป็น sound กระป๋องเหมือนเหมือนกระป๋องวิทยุนี่อันนี้ไม่ค่อยมีสำหรับเพลง Godzilla ของ Eminem นะอ่ามันรู้สึกว่ามีมวลรวมที่ดีแล้วก็เบสก็สนุกในแบบของมันที่มันทำได้นะครับอืมสุดท้าย เป็นเพลงแบบประกอบภาพยนตร์นะครับ เหมือนผมดูเรื่อง Turning Red อย่างเงี้ยนะครับ แล้วก็เป็นเพลงแบบ ที่มีดนตรีดนตรีจีนใช่ไหมผสมกับดนตรีวงออเคสตราเสียง string เครื่องสายอะไรขึ้นมาเนี่ยอันนี้อันนี้ถือว่าโอเค มีความกว้างที่รู้สึกว่าเออดีอ่ะมันรู้สึก รู้สึกกว้างมากที่สุดแล้ว ถ้าเทียบกับแนวอื่นๆที่เป็นแนววงดนตรีนะ อันนี้รู้สึกว่าเออพอฟังออเคสตรามันก็มีความกว้างจริงๆ ก็ยังไม่ได้รู้สึกว่ายะกว้างที่สุดเวอร์ที่สุดเท่าที่เคยได้ยินหูฟังบางตัวมา แต่ก็ถือว่ามีมิติที่ใช้ได้เลยนะครับ ดนตรีจีนก็จะอยู่ตรงกลางๆในเพลงที่เขา mix balance นะนะ เสียงเสียงเครื่อง string เครื่องสาย string เสียง double bass ใหญ่ๆก็ได้ยินเสียงคลางเสียง hum เสียงสีที่แบบ ก็ก็เพราะดีนะครับ แล้วก็เมื่อเข้าสู่ที่เป็นเสียงร้องเสียงเหมือนบทสวดอะไรเงี้ยก็ถือว่าไม่ได้โดดเด่นมาก ถ้าเป็นลักษณะเสียงร้องหรือเสียงดนตรี เพราะเพลงเพลงประกอบดนตรีของไอ้ Turning Red ตอนที่ผมฟังอันนี้เนี่ยมันจะมีเสียงร้องเข้ามาด้วย ทั้งเป็นร้องเป็นแนวแบบสไตล์ยุคปี สองพัน แล้วก็จะมีเสียงบทสวดจีนอย่างเงี้ยมันจะเหมือนอยู่แบบ อยู่ข้างหลังนิดนึงถอยไปข้างหลังนิดนึงนะครับ ส่วนถ้าเป็นเสียงร้องเหมือนเพลงป๊อปยุค สองพัน เนี่ยมันก็จะมีความแบบออกมาข้างหน้านิดหน่อยนะครับ แต่ก็ไม่ได้ถือว่าเสียงร้องโดดเด่นขนาดนั้นนะอาจจะเป็นความตั้งใจของของของการการ balance การ mix ของของเพลงอันนี้ด้วย เพราะเขาต้องการเอามาทำมันเป็นแค่เหมือนเป็นดนตรีประกอบภาพในตอนนั้นนะครับอ่าก็นี่คือการฟังเพลงแบบภาพยนตร์นะครับ ซึ่งแล้วถามว่าภาพรวมเสียงดีไหมก็ก็ต้องบอกว่า โอเค ใช้คำว่าโอเคแล้วกันนะครับ สมมุติว่าสิบคะแนนเนี่ยสำหรับเพลงภาพยนตร์เนี่ยผมให้ประมาณสัก หก แล้วกันนะครับ ภาพรวมคือเป็นหูฟังที่เอาไว้ฟังเพลงได้ครับอ่าไม่ต้องคิดมากดูหนังดูคลิปก็ได้สบายอย่างที่บอกไปนะครับ แค่สิ่งที่ขาดไปจริง ๆ หลักๆ พูดง่ายๆก็คือความกระหึ่มของ เบสความใหญ่ของเบสแค่นั้นเองครับที่ที่คุณรู้สึกว่าอาจจะขาดไป นะใครไม่ชอบก็ต้องข้ามตัวนี้ไปอยู่แล้วนะครับนะด้วยดีไซน์มันด้วยแหละมันก็เป็นแบบนี้คุณจะไปเอาเบสเยอะๆมันก็เป็นไปไม่ได้มันสู้พวกที่เป็นจุกยางไม่ได้หรอกนะครับอืม การคุยโทรศัพท์ผมได้ลองกับอาม่าคุยกับอาม่าแกจะชอบแบบคุยโทรศัพท์นี้ใช่ไหมแกจะแบบไม่ค่อยยินเสียงอะแต่ว่าพวกคุยกับตัวนี้เนี่ยคุยผ่านไอ้หูฟัง Lenovo เนี่ยแล้วก็คุยกับท่านเนี่ยท่านก็บอกว่าโอเคได้ยินเสียงชัดดีนะครับไม่ได้ดังโดดเด่นมากไม่ได้รู้สึกว่าดังชัดเป๊ะแต่แต่ท่านก็บอกก็คุยรู้เรื่องได้ยินนะครับได้ยินอันนี้การคุยโทรศัพท์ถือว่าใช้ได้นะครับการเล่นเกม บอกเลยว่า ไม่มี game mode นะครับเท่าที่หาผมไม่เจอ game mode นะ แต่ เฮ้ย เล่นเกมดี ผมลองเล่นเกม พับ จี ถือว่า เฮ้ยใช้ได้เลยนะ ถือว่าแบบเออมันฟังไม่หน่วงนะรู้เรื่องอ่ะมิติก็ชัดเจนเกมเวลาใครเดินมาทางไหนก็ฟังชัดดีแล้วเออที่ชอบคือมันไม่ไม่รู้สึกว่า ไม่หน่วงไม่หน่วงตามภาษาของหูฟังไร้สายนะไม่ได้ไปเทียบกับหูฟังเสียบสายนะอันนี้พูดถึงหูฟังแบบไร้สายผมรู้สึกว่ามันไม่หน่วงเออ เล่นเกมผมว่าดีอ่ะผมให้คำว่าดีได้เลยแล้วกันผมไม่ได้ใช้คำว่าโอเคนะสำหรับเอามาเล่นเกมผมถือว่าดีเลย นะครับเพราะฉะนั้นก็พอไว้ใจได้เลยนะครับถ้าใครอยากจะเอามาเล่นเกมเนาะอืม แต่ถามว่าโอเคอย่างที่บอกความกระหึ่มตุ้มตามเวลามีเสียงระบงระเบิดความมันก็ก็ไม่มีแน่นอนก็เหมือนกับที่เราฟังเพลงที่มันไม่มีเบสลูกใหญ่ๆนั่นแหละเออก็ก็เป็น character แบบนี้ไปนะครับผมอืม โอเคขอสรุปแล้วกันนะครับว่าหูฟัง Lenovo LP40 Pro นะครับสำหรับผมเนี่ยผมมองว่าคุ้มนะครับคุ้มคุ้มกว่าหูฟังไร้สายหลายๆตัวเลยแล้วก็ความคงทนทนทานมันเนี่ยมันเกินราคาไปเยอะคุณภาพเสียงจริงๆถ้ามองภาพรวมนะถ้าเราเป็นสายแบบเสพคอนเทนต์เป็นหลักไม่ได้สายไฮไฟเสพเพลงลึกๆขนาดนั้นแล้วก็ อะไรเงี้ย ถือว่าโอเคเลยทำงานได้ครอบคลุมดีนะครับแบตเตอรี่เนี่ยจากที่ลองเนี่ยก็ ไม่ได้หมดเร็วนะค่อนข้างอยู่ได้พอสมควรนะครับแต่ก็ไม่ได้ไม่ได้นานที่สุดเท่าที่เคยใช้นะครับก็ เขาเคลมไว้ว่านะครับอยู่ได้ประมาณห้าชั่วโมงในการใช้งานฟังเพลงหรือว่าดูนู่นนี่นั่นนะครับแล้วก็เวลาชาร์จเนี่ยใช้เวลาชาร์จให้เต็มประมาณ ชั่วโมงครึ่ง นะครับผมส่วนตัวกล่องเนี่ยนะครับตัวกล่องเนี่ยเวลาแบตเตอรี่ตัวกล่องมันหมดไปเลยเนี่ยเวลาเราชาร์จกล่องของก็ใช้เวลาประมาณหนึ่งชั่วโมงครึ่งก็จะเต็มนะครับก็ถือว่าใช้เวลาชาร์จไม่นานก็ถือว่าดีนะครับผมอืมก็เผื่อใครสนใจนะก็ ฝากเอาไว้แล้วกันตัวนี้ผมขายย้ำนะครับผมขายผมซื้อมาราคาสองเก้าเก้านะครับตอนนี้ราคาเท่าไหร่ไม่รู้แล้วนะ ผมขายที่ ราคา หนึ่งร้อยยี่สิบ บาทครับ โอเค ทักให้ทันนะครับ การทักแล้วผมจะตอบก็ต่อเมื่อคุณ บอกว่าคุณจะได้หูฟังรุ่นอะไร และคุณก็ส่งที่อยู่อะไรทั้งเบอร์โทรมาชัดเจนนะครับ คือหมายถึงว่าคุณพร้อมจะให้ผมส่งให้เลยนะครับ แล้วก็ เดี๋ยวผมจะทิ้งเลขบัญชีเอาไว้ให้ให้คุณโอนมานะครับ คือถ้าคุณทำเสร็จแล้ว คุณส่งสลิปมาอะไรมาแล้วปุ๊บเนี่ยเดี๋ยวผมไปส่งให้เลยกับอาจจะเป็นของ Flash แล้วกันนะ อืมอะไรแบบนี้นะครับ ก็ถ้าสนใจก็รีบติดต่อมานะครับ หรือถ้าคิดว่าเอ้ยไม่อยากมาอะไรอย่างนี้อยากไปซื้อเองก็ไปซื้อได้ผมว่าราคาก็ไม่ได้แพงนะครับ โอเค ก็ฝากไว้ที่นี้ครับ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม Subscribe เป็นกำลังใจให้ช่อง Thepboonnum Studio ด้วย และถ้าติดตามแล้วแต่ยังไม่ได้กดกระดิ่งก็ช่วยกดกระดิ่งไว้ด้วยจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่ผมได้ทำออกมาไม่ว่าจะเป็นเรื่องหูฟังหรือว่างานด้านดนตรีนะครับผมก็วันนี้ไปแล้วครับ สวัสดีครับ